รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดโครงการมหกรรม Skill Expo ครั้งที่ 9 ส่งท้ายที่จังหวัดสมุทรสาคร ณ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร มีนายสุรศักดิ์ ผลยังส่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานเปิดงาน โดยการจัดงานครั้งนี้เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ นวัตกรรมและเทคโนโลยีในอนาคต จัดบูธนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับ PLC การแสดงผลงานของกลุ่มอาชีพ การให้บริการตรวจสุขภาพ และการรับสมัครงานของสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของสถานประกอบกิจการ หรือภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง โดยการฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือ และปลูกฝังคุณลักษณะทัศนคติที่ดีในการทำงาน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานของลูกจ้าง ให้ตรงตามที่สถานประกอบกิจการต้องการ ส่งผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพของแรงงาน และความเติบโตที่ยั่งยืนของสถานประกอบการ
โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน